สดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้สุขุสุคนครับ คลิปนี้มาใส่หนูซ้ำไม้เดิมอีกจักรอบหนึงนะครับ
มีคลองมีมีคลองมีขวยอยู่ด้วยครับ นี่มีคลองมีขวย มีคลอง ขวยอยู่ครับ เปลี่ยน นี่คือขวยขวยหนูครับ ครับ เดี๋ยวพาลงมาเบิ่งนะครับ ขวยบักใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้ นี่ครับทางคลองที่ออกมาจาก ท่อน้ำนะครับ ครับ ออกมาจากท่อน้ำ จะวิ่งมาหนีเลยนะครับ นี่ โอ้โห ขวยบักใหญ่เลยนะครับ ครับโอ้ย ครับ คล้องลงไปนี่ครับ โอ้คล้องลงไปพุ่นครับ พูดนี่ คล้องออกมาจากขวยนี้มานี่ครับลงไปนี้ เบิ่งเอาครับ พี่พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่โอ้ยหวย ออกมาจากท่อนี่มาหูนี่ครับ หูใหญ่เลย หวย หนูขอบขั้วบ่อยู่นี่นะครับ รอบที่แล้วนี่ ผมก็ใส่ลงมาบ่หอดโซนนี้นะครับ โซนฝั่งทางนี้มันคำก่อน ผมก็ต้องมีภารกิจหลายอย่างมือนั้นในมือนั้นนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ใส่วันนี้หลังหนึ่งครับ เป็นจังได ลองเบิ่งนะครับของนี่ หรือว่าสิเด็ดพอสมควร นี่เบิ่งที่ละครับนี่ บริเวณนี้เกี่ยวเขาแล้วเบิดแล้วครับ เกี่ยวแล้วเบิดละแต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นเขากกหกเด้ครับกกหกเขาก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง ครับ เพื่อสิใส่แล้วก็ค่ำพอดีเนาะครับเนาะนี่เบิ่งตะเวนแดงๆนะครับค่ำแล้วครับหลังจากนี้ก็มารอรุ่นตอนมายามตอนมายามรอบแรกตอนกลางคืนนะครับ ครับเพื่อสิใส่แล้วก็ค่ำพอดีเนาะครับเนาะพุ่นตะเวน กำลังแดงๆนะครับ ตะเวนแดงแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็มาพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนมายามตอนกลางคืนรอบแรกนะครับ โอ้ บ่มีเงียบกริบเลย หนาวบ่หนูบ่ออกมา ก็ยังคือเก่า โอ้ อยู่นี่หลังหนึ่ง นี่ล่ะเงียบกริบ เฮ้ย เข้าไปในนี่อีกหลังหนึ่ง เอาเถอะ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  อืม
ใช่ล่ะตัวมันโอ้โอ้โหสภาพ บ่ต่างจากตัวมื้อเช้าเลย
อยู่ถือแอว
โอ้โหสภาพหัวบ่ถึกไปถึกเอวคิดเบิ่งมันหน่อยปานไหนโอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่กูมาเสาไร
ถึกเอวจับหัวมัน
อุ้ยมันก็นักกูมาเสาด้วย
ย้อนเขาเอิ้นเฮ็ดหูหนูตาย
เดี๋ยวล่ะอุ้ย ตัวหนึ่งครับก็ได้แต้มหนึ่งครับ ครับสำหรับรอบกลางคืนนะครับก็ได้หนูหน่อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกนะครับมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพอกันครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับตื่นเช้ามาก็ มื้อนี้ก็อากาศบ่ค่อยเย็นปานใดก็สายแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อสิหดผักแล้วนะครับ นี่มาลุ้นกันอีกครับช่วงเช้าว่าสิเป็นจังได เดินทางไปยามมึงครับเป็นจังไดยามรอบนี้สิบ่กู้นะครับ คือผมยามรอบนี้สิบ่กู้ สิป้าไว้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อแลงมากู้บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเช้า แช่ไว้อีกจักคืนหนึ่งนะครับ เบิ่งว่ามันสิเป็นจังได ไม่มา เอาบ่ได้ใส่เลยบ่ว่า อีกไม้หนึ่งครับ เป็นไงน้อโอ้ยังคือเก่า ยังคือเก่า ไม้หนึ่ง ยังคือเก่าเอ้าบ่ตีงบ่หือบ่อือเลยนะครับ
ไม่แรงถูกเลย
ห่วย ส่งคือไปจนแล้ว บ่หือบ่อือ ซื่อๆอยู่ โอ้ยยังอยู่ ห่วย คือกี่หายที่เด้แต่เงียบกริบเลยว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห ผมนี่เกือบกันเลยเดียว
เงียบกริบเลยฮะ โอ้
อย่าตกใจไป
โอ้เห็นมันฝันฝันห้อยฝันฝัน โอ้ย คือฝันฝันอยู่นี่ อู้ขาดป่ะจัก
นั่นเด้บ่วงพ่อพ่อยีนี่
โอ้ยขาด
บ่วง
ขาดครับขาด มาเบิ่งนี่ ขาดครับ โอ้ยมันมันขึ้นมายามมันก็บ่ถือมันขึ้นมายามอยู่บน
ยาบ
โอ้ย
มันมาเป็นอีหยังอยู่ซื่ออยู่
ขาดครับ เรียบร้อยไปหนึ่งหลังครับขาดตัวตัวบ่ใหญ่ดอกเจมันห้อยขี่มันแต่ละขี่มัน โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ดอกเว้ย ขาด เรียบร้อยไปครับ นั่น
แต่ยังมีอยู่ออกรอบดึก
ออกรอบเดือก โอ้ย นี่นี่ก็ขวดนี่ ต้นมันเคลื่อนนี่ นี่ โอ้ยห้อยตีน
ปาดที่โถงูหน่อยคักแหน่
พูด มันห้อยเอียงคือห้อยตีนใหญ่ครับ หนูนี่จนฟอดอยู่
โอ้โห
นี่ นี่ มึงห้อยตีน ห้อยตีน โอ้ย
ว้ายก็มาแตหนูหน่อยอยู่ดอกขวดบ่อ่ะอ่ะอ่ะ หน่อยตีมือ
ห้อยตีนก็ใหญ่ครับห้อยหางห้อยตีน โอ้ย หนูหน่อยพ่อแม่นะอ่าหนูใหญ่อยู่ พยอมมันขาด กว่ากว่ากว่า บ่อนแห้งบ่ไปตกถือด้วยส่วนเพิ่น แน่เอาแล้วเอาแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ไปไปเบิ่งนั่น
โอ้โอ้ย โอ้ยตัวหน่อยกูมาสองเท่า
ยามมันเบิดก่อน กลับไปเอา
อื้อหือบ่น่าขาดดอกเนาะ
คือบ่ขาด
เฮ้ย
แต่ดังไหนมัน ทางนี้บ่ ทางนั้น
หลังนี่ หรือเปล่าวะ หรือหลังฝุ่นหลังผีหรือเปล่า เออหลังนี่ละนี่
ใช่
นี่
พูดลัง
เออหลังนี่ เออแม่นแม่นหลังนี่มีผักบุ้งนี่
นี่หนูหน่อยตัวหนึ่งครับ นี่ ย่างจนเมื่อยครับ นี่ นี่ราคาย่างนี่หนูหน่อยตัวหนึ่ง รอบนี้โอ้ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับ